มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะในในเรื่องนิพพานนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนนะคะจากที่คลิปเก่าๆนะคะที่ดิฉันเคยทำคลิปมาเล่าถึงประสบการณ์การทำสมาธิแล้ว คือไปเห็นนรกสวรรค์แล้วก็ ญาติของเราที่เสียชีวิตไปแล้วไปเกิดที่ไหนโดยการทำมโนยิทธินะคะ ของปู่ฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะคะหลากหลายที่เราทำนะคะว่าจะเป็นของหลวงปู่สดอรหังสัมมานี่ก็ใช่นะคะ เออฝึกจิตนะคะทำไป แล้วก็จากที่เออเราก็มีเทวดามาคุยด้วยมี มีผีมี หลายๆอย่างนะคะหลายๆภาวะอารมณ์ในการนิมิตในสมาธินะคะและล่าสุดนะคะจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเรื่องนิพพานนะคะ นิพพานที่ว่าได้เข้าถึงนะคะว่าเป็นแบบไหนนะคะตรงนี้จะมาเล่าเอาไว้ให้เพื่อนๆฟังจากประสบการณ์ของตัวเองนะคะก็อยากให้เพื่อนๆนั้นลองเชื่อแล้วก็ลองฟังดูนะคะ นั่นก็คือว่าเมื่อ ปีใหม่ที่ผ่านมาวันที่สามสิบเอ็ดวันส่งท้ายปีเก่านะคะอย่างที่เราได้ทราบกันทั่วประเทศเลยก็คืออมีการอัญเชิญพระเขี้ยวแก้วจากสาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะมาให้พวกเราได้กราบไหว้ที่สนามหลวงนะคะซึ่งหนึ่งในนั้นดิฉันก็ได้ไปกราบนะคะโดยไปวันที่สามสิบเอ็ดเป็นวันส่งท้ายปีเก่าของปีหกเจ็ดนะคะซึ่งก็ไปร่วมสวดมนต์ด้วยไปถึงสนามหลวงก็ประมาณสี่โมงเย็นจากโคราชไปนะคะก็โดยขับรถไปสองคนกับแฟนนะคะ สี่โมงเย็นเราเข้าไปกราบพระเขี้ยวแก้วค่ะเพื่อนๆแล้วหลังจากนั้นนะคะ ทางสนามหลวงก็ประกาศบอกให้เรานั้นออกมานะคะเพื่อที่จะเขาจะเคลียร์พื้นที่แล้วก็จะได้สวดมนต์ตอนเย็นนะคะ หกโมงเย็นดิฉันก็เข้าไปอีกแต่แฟนไม่ได้เข้าไปเพราะว่าท้องเสียนะคะต้องนอนรออยู่บนรถนะคะดิฉันก็เข้าไปสวดมนต์เย็นที่ กับสนามหลวงหน้าพระเขี้ยวแก้วนะคะ ในระหว่างที่รอสวดมนต์อยู่นั้นนะคะทางทางผู้จัดงานนะคะเขาก็จะ นำหนังสือนะคะหนังสือสวดมนต์เย็นนะคะมาแจกแจกทุกคนนะคะซึ่งในนั้นวันนั้นดิฉันไม่ได้เตรียมแว่นตาไปนะคะมองไม่เห็นตัวหนังสือก็เลย ไม่ได้สวดไม่ได้ร่วมสวดแต่นั่งทำสมาธิค่ะในระหว่างที่สวดมนต์ข้ามข้ามปีนะคะหน้าพระเขี้ยวแก้วนะคะดิฉันก็เลยนั่งทำสมาธิ คือจิตจิตเราก็น้อมน้อมด้วยความเคารพในบุญคุณของพระ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าสมณโคดมนะคะดิฉันก็ทำสมาธิไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งนะคะประมาณสักห้าทุ่มกว่าๆนะคะก็เกือบจะเสร็จงานแล้วนะคะเพราะหกทุ่มเขาก็จะเริ่มเสร็จใช่ไหมห้าทุ่มกว่าๆค่ะเพื่อนๆดิฉันก็ในสมาธิดิฉันก็นิมิตเห็นเป็นพระเขี้ยวแก้วมาในสมาธิเลยค่ะเห็นแบบ เห็นแบบสดๆเลยนะคะเพื่อนๆเห็นเป็นพระเขี้ยวแก้วเลยค่ะดิฉันก็ ตื่นจากสมาธิก็ มีความรู้สึกแบบว่า อืมใช่เหรอท่านเมตตาเราขนาดนี้เลยเหรอท่านเอาพระเขี้ยวแก้ว มาให้เราเห็นในนิมิตสมาธิเลย เหรอแต่ในตอนนั้นมีความรู้สึกว่า เชื่อนะคะเชื่อนะคะว่าว่าใช่ท่านเมตตาเรา ก็น้ำตารู้สึกจะซึมซึมปลื้ม ปลื้มในความ ในในความที่ท่านให้ความเมตตาเราเป็นคนชาวบ้านธรรมดาเราเป็นคนตัวเล็กๆคนหนึ่ง ที่ไม่ได้ คนใหญ่คนโตแต่เชื่อว่าท่านคงเมตตาทุกๆคนนั่นแหละค่ะแต่ว่า บังเอิญว่าเรา สัมผัสได้ว่าท่านมีเมตตาสูงท่าน ให้ความเมตตาเรามาสอนธรรมะเรานะคะซึ่ง หลังจากนั้นดิฉันก็มีความรู้สึกว่าหนาวพอมันจะห้าทุ่มครึ่งแล้วนะก็มีความรู้สึกว่าหนาวห้าทุ่มเกือบหกทุ่มนะคะ แต่ดิฉันไม่ได้ดูนาฬิกานะคะตอนนั้นก็เลยออกมาเอาเสื้อกันหนาวกับรถนะคะ เราจะเข้าไปสวดมนต์ใหม่จะไปนั่งสมาธิใหม่ในระหว่างที่ออกมาเดินออกมาที่จะมาเอาเสื้อกันหนาวที่รถนั้นนะคะดิฉันก็งงนะคะก็มีความรู้สึก ท่านเมตตาเรา เมื่อกี้ที่เห็นคือพระเขี้ยวแก้วในสมาธินะคะก็รู้สึกปลื้มปลื้มอยู่นะคะก็เลย มาพอดีว่า มาเอาเสื้อกันหนาวแล้วคิดว่าจะกลับเข้าไปอีกนะคะจะกลับเข้าไปสวดมนต์ต่อปรากฏว่า เขาเขาก็จุดพลุขึ้นมาแล้วนะคะเป็นเวลาหกทุ่มการสวดมนต์ก็จบลงก็ได้ยินเสียงพลุอยู่บนเราก็มองไปเป็นแสง พลุปังปังปังนะคะก็เลยอ๋อไม่ได้เข้าไปสวดต่อนะคะ หลังจากนั้นดิฉันก็เออในเมื่อจบการไม่สวดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรานอนที่สนามหลวงแล้วพรุ่งนี้เช้าดิฉันก็จะตื่นใส่บาตรเพราะเป็นวันเกิดของแฟนวันที่หนึ่งมกราด้วยก็เลยพากันนอนที่ที่รถเลยค่ะวันนั้นที่สนามหลวงนะคะโดยดิฉันให้แฟนนอนข้างหน้ารถแล้วตัวดิฉันเองนอนหลังรถนะกระบะนะคะ ก็เอาผ้า เตรียมผ้าไปเยอะเลยค่ะเป็น ถุงปุ๋ยสีลุ้งนะคะก็เอาผ้ามาปูนอนข้างข้างนอกที่กระบะรถนะคะ ก็นอน นอนไปเนาะก็ปกติแล้วเวลานอนเราก็จะทำสมาธิอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆก็นอนกำหนดจิตเป็นพุทโธพุทโธนอนไปเรื่อยๆ แล้วก็มีความรู้สึกปลื้มนะคะว่าเออได้เห็นพระเขี้ยวแก้วในสมาธิในระหว่างที่ ทำสมาธิในสวดมนต์ข้ามคืนนั้นก็เห็นท่านให้ความเมตตามาเห็นเพราะปกติแล้วเราจะเดินเดินวนพระเขี้ยวแก้วกันใช่ไหมคะ แต่จะไม่มีใครไปเห็นเพราะว่าพระเขี้ยวแก้วจะอยู่ บนสูงๆนะคะแล้วเราก็เดินแต่ข้างล่าง โดยที่เราก็ถ้าจะเห็นก็เห็นในอินเทอร์เน็ตนะแต่ดิฉันก็ไม่ได้อินเทอร์เน็ตก็เห็นแบบผ่านๆหรือในหนังสือที่ สวดมนต์ที่เขาแจกเราก็เห็นแค่นั้นนะคะ แต่ในสมาธิดิฉันเห็นเลยนะคะ เอ่อ แล้วก็จนกระดิฉันนอนนะคะ ในคืนนั้นว่ารุ่งเช้าเราจะตื่นใส่บาตรกันที่นี่นะคะ ก็ดิฉันก็นอนประมาณห้าทุ่ม เอ้ย ตีห้า ประมาณตีห้านะคะ ดิฉันก็ ในระหว่างนั้นก็เกิดสภาวะธรรมนะคะ ก็คือนอนเนี่ยขนลุกเลยค่ะเพื่อนๆ ตีห้า ก็จะตื่นนะคะ แต่ แต่ยัง ยังไม่ตื่นก็นอน ดิฉัน มีความรู้สึกแบบ ถามตัวเองตอบตัวเอง ถามตัวเองตอบตัวเอง โดยที่เป็น คือ คือ คือรู้ได้ด้วยตัวเองคือพระพุทธเจ้า เพราะดิฉันมีความสงสัยว่า คือสงสัยอยู่ในใจนะคะว่า เอ๊ะ ดิฉันน่ะเป็นคนที่มีความทุกข์ เป็นคนที่มีความทุกข์อยู่กับข้างนอก คือหนี้สินมันเยอะด้วยการที่เออ ซื้อรถนะคะ เพราะเราก็ต้องใช้รถกันสามคันนะคะ แต่ก็มีหนี้สิน แล้วก็ลูกเรียนหนังสือก็มีหนี้สิน แต่ มันเป็นทางโลกที่ฉันทุกข์ แต่จิตลึกๆของดิฉัน ดิฉันเป็นคนที่มีความสุขมาจากก้นบึงหัวใจนะคะ แล้วก็ปรารถนาอยากไปไหนในที่สวยๆงามๆ หรืออยากไปกราบพระ ก็ค่อยข้างที่จะได้ไปโดยบังเอิญนะคะ บางครั้งไม่มีเงินหรอก อย่างไปไหว้พระเขี้ยวแก้วก็ไม่มีตังค์ แต่ลูกสาวโอนเงินเข้ามา โอนเงินเข้ามาในบัญชี สองพันห้าร้อย ก็เลยได้มาไหว้พระเขี้ยวแก้วอย่างนี้นะคะ มันเหมือนมีบุญแบบนี้นะคะ ซึ่งทำให้ดิฉันงงๆกับตัวเอง ดิฉันก็เลยสงสัยอยู่ในตัวเองมาตลอดเลยนะคะ ว่าไอ้ดิฉันมีบุญด้านความสุข และด้านการได้ไปกราบพระไปไหว้พระไปที่สถานที่สวยๆงามๆ คือได้ไปเพลิดเพลินอย่างนี้นะคะ คือสงสัยตัวเองอยู่แบบนี้นะคะ ในวันนั้นนะคะ ประมาณตอนตีห้าก็ได้ เหมือน เหมือนตัวเองได้พูดเองตอบเองพูดเองตอบเอง แต่รู้ว่าเป็นพระพุทธเจ้ามาตอบเรานะคะ แต่ไม่เป็นคำพูดเราพูดออกมา เช่นคำว่าพระพุทธเจ้าพูดว่า จิตอันบริสุทธิ์ จิตอันบริสุทธิ์นะคะ แล้วก็เหนืออื่นสิ่งใดนะคะ ปากดิฉันพูดออกมาเลยนะคะ เหมือนโดนสะกดจิตนะคะเพื่อนๆ แล้วเหนืออื่นสิ่งใด บุญเกิดขึ้นเอง คำพูดสามคำของพระพุทธเจ้า คือเหนืออื่นสิ่งใด อ๋อ คำแรกจิตอันบริสุทธิ์ คำที่สองเหนืออื่นสิ่งใด คำที่สามบุญเกิดขึ้นเอง ซึ่งวันนั้นดิฉันก็มีความรู้สึก อืม ปลื้ม มี แล้ว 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 แล้วดิฉันก็ยังพูดกับพระพุทธเจ้าด้วยนะคะว่า เอ่อ พระพุทธเจ้า มีความเมตตาสูง แล้วก็หนูรักพระพุทธเจ้าจังเลย พระพุทธเจ้าทำมาโปรดหนูแล้ว พระพุทธเจ้าทำไมไม่ไปโปรดญาติพี่น้องของหนูบ้าง ไม่ไปโปรดคนที่หนูรักบ้าง อย่างเงี้ยนะคะ แล้วหลังจากนั้นดิฉันก็กลับมา รุ่งเช้าเราก็ใส่บาตร แล้วก็ ไหว้พระแก้วมรกตแล้วก็หาไหว้พระแถวๆสนามหลวงแล้วก็กลับมา โดยที่กลับมาถึงบ้าน บ้านดิฉันนะคะที่โคราชก็กลับมาประมาณห้าโมงเย็นถึงบ้านก็ได้เข้าไปหาแม่แม่ดิฉันเองนะคะ แม่ก็เล่าให้ฟังว่าพอไปถึงปุ๊บแม่ก็เล่าเลยค่ะว่าอุ้ยแม่กลัวแม่กลัวถามว่าแม่กลัวอะไร แม่เห็น แม่เห็น คือมีน้องสาวนะคะต้องพูดเลยว่าแม่เห็นญาติ เป็นเปรต ซึ่งแม่ไม่เคยเห็นเลยค่ะแม่ไม่เคยมีความอะไรเลยแต่อยู่ดีๆแม่นั่งกินข้าวแม่เห็นเลยว่าญาติเนี่ยเป็นเปรต แต่เห็นว่าคนในครอบครัวทุกคนแต่งตัวดูดีมีความเป็นอยู่ที่ดีมันรู้เองมันเห็นเองค่ะนั่งกินข้าวอยู่มันเห็น อ่าแต่เห็นญาติคนหนึ่งอ่ะเป็นเปรต แม่บอกว่าแม่ไม่อยากเห็นแม่กลัวแม่กลัวแต่ก็เห็นเห็นตาเห็นอะไรรู้เลยว่าญาติคนนี้เขาเป็นเปรต ซึ่งดิฉันก็เชื่อว่าพระพุทธเจ้ามาโปรดแม่ด้วย ตามที่ดิฉันได้บอกกับพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้ามาโปรดหนูแล้ว หนูรักพระพุทธเจ้าจังเลยแล้วทำไมพระพุทธเจ้าไม่ไปโปรดน้องหนูไปโปรด ญาติพี่น้องหนูคนที่หนูรัก อย่างนี้นะคะซึ่งท่านก็ให้ความเมตตามาโปรดแม่เรา นะคะหลังจากนั้นแม่ก็เริ่มซึมซับในธรรมะมา แล้วจนกระทั่งมาถึง ไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะดิฉันก็มีได้ถือรักษาศีลแปดนะคะโดยที่คิดว่าจะต้องลองรักษาศีลแปดซึ่งเมื่อก่อนก็ลองอยู่แล้วก็เจอ วันแรกครั้งแรกในชีวิตคือรักษาศีลแปดเมื่อประมาณสองปีที่ผ่านมานะคะดิฉันก็วันแรกที่รักษาศีลแปดรัตนาศีลแปดดิฉันก็นั่งสมาธิตอนเย็นก็ระลึกชาติได้นะคะหลังจากนั้นก็ รักษาศีลแปดห่างๆนะคะเพราะว่าเรามีครอบครัวนะคะก็ไม่กล้าไปทำเล่นทำหัวกับต่อหน้าพระพุทธพระพุทธรูปนะคะแต่ ไม่กี่วันที่ผ่านมาดิฉันก็คิดว่าต้องลองต้องลองดูวันนี้